Food Lifestyle ทำง่าย อร่อยจริง
สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำผัดใบปอนะคะ วัตถุดิบก็มีใบปอ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม กระเทียมปอกเปลือกล้างให้สะอาด ห้าสิบ กรัม น้ำมันพืช สาม ช้อนโต๊ะ เต้าเจี้ยว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สอง ช้อนชา วิธีทำ เดี๋ยวเราจะนำใบปอไปล้างก่อนนะคะ ใบปอที่เราซื้อมาเราต้องนำไปล้าง เพราะว่าเขาหมักเกลือไว้เราล้างเอาความเค็มออก อันนี้เราล้างหลายๆน้ำ จนกระทั่งน้ำใส อันนี้น้ำแรกเราดูนะคะ เราล้างแล้วเราก็ขยำให้เกลือออก เห็นไหมคะ นี่น้ำ น้ำที่หนึ่ง น้ำจะดำ แล้วก็ล้างขยำขยำให้เกลือออก อันนี้ล้างประมาณสักห้าหกครั้งอันนี้เราล้างเสร็จเราก็บิดน้ำใส่ในจานไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะล้างอีก นี่เห็นไหมน้ำที่หนึ่งน้ำจะดำค่ะ แล้วเดี๋ยวเราล้างอีกประมาณสี่ห้ารอบจนกว่าน้ำจะใส อันนี้เราก็ล้างมาน้ำที่หกแล้วนะคะ น้ำก็จะใสแล้ว เสร็จแล้วเราก็บีบใส่จานไว้ขั้นตอนต่อไปเราก็นำกระเทียมมาสับ มาทุบก่อน ให้ชิ้นไม่ต้องเล็กมากเหมือนกับเราจะทำกระเทียมเจียว ตอนนี้กระเทียมเราก็สับเสร็จแล้วนะคะ ก็สับประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องแหลกมากวิธีทำเราก็ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันพืชลงไป ใส่น้ำมันแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไป ถ้าน้ำมันน้อยเราก็สามารถเติมได้นะคะอันนี้เราจะเจียวกระเทียมจนกระทั่งหอมเหลืองแล้วเดี๋ยวเราจะแบ่งส่วนไว้ เดี๋ยวเราจะเพิ่มน้ำมันพืชอีกหน่อยเพราะน้ำมันพืชเราจะน้อยไป อันนี้เราก็เจียวกระเทียมเริ่มหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งไว้ส่วนหนึ่งไว้โรยหน้า เสร็จแล้วเราก็ใส่ เต้าเจี้ยว มาตามด้วยผักปอแล้วก็ ยีให้ให้ให้แตกให้มันแตกกันเพราะที่เรา บีบน้ำแล้วมันจะกอดกันแล้วก็คลี่คลี่ให้ กระจายออก อันนี้เราก็ผัดไปสักพักหนึ่ง อันนี้เราก็ผัดจนกระทั่งผักแห้งนะคะอันนี้เราก็ไม่ต้องผัดไฟแรงไฟ กลางๆค่อนอ่อน ผัดแล้วเราก็ใช้ ตะหลิวเขี่ยๆให้ใบปอแยก ผักกันอย่าอย่ากอดเป็นก้อน อันนี้ก็ใกล้จะใช้ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ผัดเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตัก ขึ้น อันนี้เราก็ผัดเสร็จแล้วนะคะทีนี้เราก็นำกระเทียมที่เรา แบ่งไว้ โรยหน้า ผัดใบปอก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเมนูนี้ทำง่ายอร่อยจริง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เพื่อติดตามคลิปอย่างต่อเนื่องนะคะ